ล่มหมดหมดล่มไปซื่อๆ
อืมอ่อนไปซื่อๆเลย
เออ คันมาก็เอิ้นมาแตะพุ่นล่ะอีผายอีผายมาแตะพุ่นล่ะ
อืม
บ่บ่ฝันเห็นเพิ่นเด้ บัดนี้ ย่ามาจมว่าสิเฮ็ดบุญซั่นเด้
จ้า
เอิ้นเว้ามานั่น เว้ากันกับลูกกับหลานว่า หกเจ็ดสิเฮ็ดสิเฮ็ดบุญกฐิน บัดนี้
หกเจ็ดวันที่วันที่หกวันที่เจ็ด
วันวันที่หกที่เจ็ด
บ่
นี่
ปีพศ
โอ้ปีหกเจ็ด
เออ
ปีพศหกเจ็ดสิเฮ็ดบุญกฐิน
เออ
เว้ากันความเป็นจริงเนี่ย
อันเว้ากันลูกเต้าปรึกษากันนี่ล่ะ
สิเฮ็ดบุญให้ย่าเฒ่านี่บ่
บ่ทันได้ว่าสิเฮ็ดให้ไผดอกแต่ว่าสิเฮ็ดมันหัก บ่ทันหาหม่องปักสลากได้อยู่อันนี้เขาก็ปักแล้วปีนี้เขาสิทอดปีรุ่นเขาก็สิเฮ็ดอีกจังว่าเว้ากันพอใหญ่หมายบ่ทันมา
อืม เขาเจ้าปักแล้วติ
ก็เลยว่าสินั่นจังว่าอีเปียวว่า บ่อนเพิ่นอัน สิอยากได้บุญกฐินติเพิ่นนะ
อืมเพิ่นเลยมาขอ
แต่ว่าย่าบ่บอกเด้ ย่าบ่ได้นบหาบ่ได้ว่า นบหาก็มีแต่ให้อยู่ดีมีแฮงไปเที่ยวทางใด
อืม
ไปทอดกฐินก็ อันไปเสี่ยงอีหยังก็โอ้ยให้ผู้ขาอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่เคยว่าขอเลขจักเที่ยเด้อไปไสมาไสก็ได้
อืม
พุ่นไปทอดผ้าป่าฮอดวัดท่าอุเทนฟังโขงพุ่น เขาเจ้าก็ขอเลขเอาวื่นวื่นตัวบ่ขอแล้วเอาแต่ดวงเพิ่นสิให้
เพิ่นสิให้เพิ่นให้เอง
คันเพิ่นสิให้เพิ่นให้เอง
อันฝันมื้อใดนี่ว่าเพิ่นว่าย่าเฒ่าไปซื้อโคกหน่วยละสี่สิบนี่
สิแม่นมื้อคืนวาน
อืม หนูเคย
แม่นอยู่
หนูเคยเห็นย่าว่าเขาเจ้าเอามาให้แล้วลอตเตอรี่
เอานี่ซื้อสร้างซื้อน้ำเขาเนาะ
ใช่ล่ะเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่
ลอตเตอรี่บ่
เออ
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่
โอ้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่
ซื้อแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้ว
อ้าวบัดทีนี้
ปกติเขามาสัมภาษณ์เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นซื้อเนาะ
อืมบ่ใครซื้อง่าย
อืมบ่เคยเห็นเพิ่นซื้อลอตเตอรี่
อยู่ในกระเป๋าบ่
ปานใดเด้
ผู้ใดอดซื้อได้ก็อดเอาเด้อ
ว่าหันหนูเห็นแบบแบบได้ยินแต่ย่าว่าซื้อไว้แล้ว
อืม
ผู้ค้านี่อดบ่ได้ดอกคันเห็นเพิ่นซื้อแล้วบัดนี้
เลยให้เขา
อืม
ซื้อน้ำเขาเขามาให้อันสี่ใบ
อืม
จุก
โอ้เลขชุดพี่น้อง
เออศูนย์สี่สี่ศูนย์ชุดละสองใบ
โอ้
อะแล้วที่ย่าฝันฝันคลิปแรกโค้งแรกหาศูนย์นั่นบ่ได้ซื้อติ
ไปกลับพร้อม
บ่บ่ทันซื้ออยู่มันมันบ่คักมีตั้งแต่เขาบอกไปซื้อเขาซื้อซื้อเขาเขียว
บ่ไป ไปซื้อข้าวเขียวถังละห้าสิบ
เออไม่ไงเจ้าก็ซื้อมุกข่อยในเปียงถังละห้าสิบว่าซั่น บักสีซื้อแต่ว่านนี่บ่แม่นเป็น
เนี่ยเลขตัวนี้
เออบ่แม่นซื้อเป็นสิบใบคุณบ่
ซื้อเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่สองตัว
เพิ่นเอามาแต่ไส
เอาอยู่น้ำแม่นี่ล่ะ
โอ้เพิ่นว่าย่าฝันแม่นเพิ่นนำก้อนย่าอีก
อืม
อัน เขาซื้อแล้ว
ฝันดีจัง
พันฝันดีดีอยู่ ฝันว่าอีนางอ้อยมาบอกให้อันเฮ็ดบุญเฮียนนั่นว่า
อืม
เฮ็ดบุญเฮียนคนกับมามาหลายอยู่
เฮียนหลังนี่
เขาจะ เออ เขาเจ้ามามาตักบาตรยามมื้อเช้าว่าว่า
เลขบ้านหยัง
มาหลายอยู่
ย่าเลขบ้านหยังนี่บ้านหลังนี้
บ่ถามหาห้าเจ็ดเลขบ้าน
บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดบ่ครับ
เออ ห้าเจ็ดเลย
อ๋อเลขงามตอนนี้แหม เลขคือเป็นตาออกรางวัลที่หนึ่งแท้ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สี่
เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่
ว่าซั่นก็หกหกศูนย์
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ไว้เป็นสิบใบ
หกสี่ ศูนย์นี่แหม
มันสิเป็นสิบแล้วติบักสีมันซื้อแต่มื้อวานนี่
แล้ว เพราะว่าย่าบอกเพิ่นเพิ่นไปซื้อไว้
สูว่าซั่นดอกกู
ย่าเป็นผู้ฝันย่าได้สองใบหนึ่งย่าก็สองใบ
อืม
บ่ตั้งเอาเท่านี้
อ๋อตั้งเอาซ้ำนี่
สูกูฝันว่าแม่เฒ่ามาบอกกู ตำหมากให้ว่าซั่นโคกเพิ่นเฮ็ดมาขาวๆงามๆเสียนใหม่ๆอยู่ว่าซั่น โคกงามอีหลีโคกตำหมากหักหักเป็นยาวๆจังซี่ เป็นซี่ล่ะ เป็นเป็นบ่เป็นซี่แก่จัตุรัสเป็นสียาวๆ ก็ตำอยู่
อืม
ตำให้เพิ่นอยู่ ตำให้แม่เฒ่า เขาก็เลยซื้อแต่หมู่บ้านนี่แหละ
ทำ ทำให้เพิ่นเคี้ยว
เออตำให้เพิ่นเที่ยว
เพิ่นเพิ่นเป็นผู้เว้าเองแต่ว่าเพิ่นซื้อ ครกหน่วยละสี่สิบบาท
เพิ่นว่าโคกน้อยนี่ แม่ถามว่าเอามาแต่ไสหั่นกูซื้อตัวเพิ่นว่า
จ้า
สี่สิบบาทว่าซั่น
อืม
งามคักอีหลีโคกเกี้ยงมอยลอยขาวๆซะเหรอ ก็สิว่าสู เว้าให้บักสีฟัง มื้อวานนี่ล่ะยามมื้อเช้า เขามาขายพอดี
บัด บัดนี้เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันว่าคนมาเต็มเรือน
บ่แม่นี่ล่ะฝัน
ย่าฝันว่าคนมาเต็มเรือนมาเอาบุญเรือน
อ้าวเออเขาสิเขาสิเฮ็ดบุญเฮียนพุ่นนะ
อ๋อย่าฝัน
อืม
จังว่ากัน
เอาบ่แม่นเลขบ้านห้าเจ็ดนำติ
โอ้ยบ่เว้าไปแล้ว ย่าบ่เว้าไปเด้
ยังบ่ ย้านหลายโต
เออ
ห้าบัดห้าออกสี่ศูนย์บนออกห้าเจ็ดล่างนี่เด้บัด
จัก
ก็จักแล้วติ
<laughs> เขียนให้นำก่อนหาเพิ่นคอมเมนต์ถาม
สี่ศูนย์
อัน
เลขบ้านห้าเจ็ด
ศูนย์สี่ เลขบ้านห้าเจ็ด
หมู่หยังหมู่หยัง
หมู่หก
ห้าเจ็ดหมู่หก
ก็ก็สิวางสิฝันนี่มันบ่ไปเด้
เออส่วนมากมันสิเป็นตัวจังซี่รถแม่นบ่ครับ
เออตั้งแต่
มันสิบ่ไปเกี่ยวกับเลขบ้านแม่นบ่
บ่
เขียนซื่อๆ
ตั้งแต่ฝันอันศาลาน้อยอยู่นี่ ฝันว่าไฟไหม้เฮียน
จ้า
อืม
บัดนี้เขาย่อลงไปล่างอัน เฮากับเพิ่นก็หันหน้ามาทางนี้ อันเณรน้อยก็นั่งซ้อนกันยุ่งซี่เด้บ่ได้นั่งเลี่ยมกันนั่งอยู่เรียนกันซี่ล่ะ บัดนี้หลวงปู่เฒ่าๆอีหลีล่ะสองเฒ่าก็นั่งเรียนกันซี่นั่งสองแถวแถวหนึ่งเณรน้อยแถวหนึ่งปู่ ไปวัด ย่าละไห้ว่าซั่นฝันว่าไฟไหม้เฮียน
อืม
บัดนี้ปู่เลยว่า อันสิไปให้มันเฮ็ดหยัง เอาเงินไปใส่บาตร ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จ้า
มันก็แล้วดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า
อืม
บางหันเพิ่นไปวัดน้ำเพิ่นไปไปไปเว้าให้หลวงพ่อฟังเอาเงินไปใส่บาตรพร้อมใส่วัดป่าก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทใส่วัดบ้านก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก็เลยเป็นฝันร้ายกลายเป็นดี
ปู่บอก
จ้า
ปู่ผู้เพิ่นมานั่นเพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้
อืม
จ้า
เพิ่น
มันบ่ยาก
เพิ่นบอกให้ไปแก้
เอาเงินไปใส่บาตร
แก้เคล็ดบ่
จ้า
อืม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นมันก็เศร้าเพิ่นว่ามันก็หายดอก
อื ม
ปู่บอก ก็เลยยามมื้อเช้าไปตักบาตรวัดนี้อยู่นี่สามแยกสี่แยกนี่ก็เลยไปใส่บาตรแล้วบัดนี้ก็
จ้า
ครับ
เลยไปวัดนี้ บัดนี้ก็เลยเว้าให้หมู่ฟัง หมู่เพิ่นว่า อันเจ้าฝันแม่ใหญ่เลขออก เลขบ้านตัวใดแม่ใหญ่บ่ถามหาเลขบ้านว่าซั่นดอกถามหาแต่ตัวฝันล่ะว่าซั่น
อืม
หลวงพ่อว่ามันถึก แปดใบพุ่นบ่
บัดนี้ บัดนี้เลขออกมาออกหยังหยะ
เก้าเก้าล่าง
ก็คิดแต่ว่าเพิ่นบอกให้ไปแก้เคล็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เออ
ออกเก้าเก้าล่าง
เออ
อื
อืม
ออกคักๆเลย
ม เอาเอาเอา
ยากก็ซื้อตัวเดียวเท่านั้นเด้
อืมก็เลยว่า อันนี้คันระหว่างเลขบ้านกับเลขราคาครกนี่มั่นใจราคาครกบ่
มันใจราคาคก
อ้าวพี่น้องเพิ่นมั่นใจ
อืมมันใจสี่ศูนย์
ก็เอา
ราคา
ศูนย์สี่
ใช้ไปแล้วแต่นั่นอืม
เพิ่นมั่นใจราคาครกเพิ่นบ่มั่นใจเลขบ้านเด้อค่ะโค้งสุดท้ายของย่าพายนะคะเพิ่นฝันว่าย่าเฒ่าซื้อครกใหม่มา
อืม ที่โคกไม้มาตำหมาก
ครกงามงามค่ะเพิ่นบอกว่าราคาครกสี่สิบบาทเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ผู้เพิ่นผู้ยาเฒ่าล่ะเพิ่นบอก
นะคะซื้อแล้ว
กูซื้อมาสี่สิบบาทพุ่นเด้นี่เพิ่นนะเพิ่นว่า
อืม
ว่าลองหันกับย่าเฒ่าเด้อค่ะบอกตำกล้วยครกละร้อยยี่สิบผู้เก่านะคะ
ก็ผู้เก่านั่นล่ะ <laughs>
เพิ่นก็ซื้อ แล้วลูกเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็ฝันว่าคนมาเต็มบ้านนะคะบ้านเลขบ้านเป็นห้าเจ็ดหมู่หกนะคะ
อีเปียว อีเปียว อีเปียวมันว่าเพิ่นอันมาบอกให้โชคปีนี้ได้ยินข่าวว่าสิเฮ็ดบุญเพิ่นอยากได้บุญติอีอีเปียวเลยว่า
ปีหก
มาบอกโลดนั่นมาถือหลายๆสิเฮ็ดบุญให้
ปีหกเจ็ดสิเฮ็ดกฐิน
เออ
เออ
เอาเพิ่นสิให้ทุนเฮ็ดบุญงวดนี้ล่ะ
อืม
เพิ่นมาแบบเก่าจังซี่เนาะ งวดก่อนก็ตำกล้วยร้อยยี่สิบเนาะ
อืม
งานมื้อสุดท้ายเลยดิ
<laughs> กอกละร้อยยี่สิบ
มื้อสุดท้ายเลยเพิ่นมาบอก